อาจจะคิดแค่ว่านักบอลเนี่ยโคตรรวย เอาจริง ๆ ก็รวยจริงอะแหละ แต่เราลองถามกลับไหมว่าเงินที่เขาได้เนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนบ้าง บางคนเนี่ยคิดว่านักบอลได้เงินจากค่าตัวอย่างเดียว และบางคนก็คิดว่าเงินเดือนที่เห็นในข่าวอ่ะคือเงินที่ได้เต็มๆเข้าบัญชี แต่ความจริงก็คือมันมีอีกหลายชั้นที่เราไม่เคยเห็น ไม่ว่าจะเป็นภาษี เอเย่นต์โบนัส ลิขสิทธิ์ภาพ ประเทศที่ไปเตะ บางคนน่ะย้ายฟรีแต่รวยกว่าอีกคนที่ค่าตัวร้อยล้าน บางคนเนี่ยยิงเยอะแต่ถือ image right แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เสียโอกาสไปครึ่งชีวิตแล้ว คลิปเนี้ยก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่านักเตะระดับโลกที่อยู่ในระดับสูงๆเนี่ยจะได้อะไรจริง ๆ จากระบบที่ชื่อว่าฟุตบอลอาชีพ และควรรู้เรื่องเงินให้ลึกแค่ไหน เพื่อที่ถ้าเราได้เกิดเป็นนักเตะตัวท็อปในชาติหน้า เราจะไม่โดนเขาเอาเปรียบ และก่อนอื่นขอแวะไปเรื่องการซื้อขายคร่าวๆกันก่อน เราต้องเข้าใจโครงสร้างของการย้ายทีมให้ชัดก่อน นักเตะคนหนึ่งเนี่ยถ้าจะย้ายทีมมี สอง แบบหลักๆ หนึ่ง. ย้ายมีค่าตัว คือสโมสรใหม่ต้องจ่ายเงินให้สโมสรเก่า สอง. คือย้ายฟรี นักเตะหมดสัญญา และหลายคนก็รู้แหละว่าค่าตัวเนี่ยมันเท่ากับเงินระหว่างสโมสร แต่น้อยคนเนี่ยจะเข้าใจว่านักเตะค่าตัวสูงจะเท่ากับการเสียอำนาจในการต่อรอง อย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมโดนเรอัลมาดริดซื้อจากดอร์ทมุนด์ร้อยสามล้านยูโร ใช่ เขาได้สัญญาที่ดี เงินเดือนดี โบนัสก็มี แต่ในโต๊ะเจรจาเขาไม่ได้พูดได้ทุกอย่างนะ เพราะมาดริดอ่ะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ไปให้ทีมเก่าของเขา เท่ากับว่าทุกยูโรนักเตะต่อรองอะไรเพิ่มไม่ค่อยได้ ในทางกลับกันเอ็มบัปเป้หมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีค่าตัวมาดริดไม่ต้องจ่ายให้ปารีสทุกยูโรที่เสียไปเนี่ยก็เอามาจ่ายเอ็มบัปเป้แทนมันก็ได้เต็มๆ แล้วเขาก็ได้ทั้งโบนัสเซ็นสัญญาเป็นร้อยล้านยูโร ทั้งเงื่อนไขถือ image right เองเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีอำนาจเจรจาทุกบรรทัดสัญญา สรุปคือยิ่งไม่มีค่าตัวก็ยิ่งถือไพ่เหนือกว่า และบางคนเนี่ยที่ไม่มีใครซื้อเลยก็อาจจะกลับรวยกว่า เพราะเขาเป็น free agent ที่ทุกคนอยากได้ ก็เลยสามารถบีบสโมสรให้ยอมจ่ายเขาโดยตรงได้ ตรงนี้เราจะพูดถึงนักเตะที่เก่งนะ ถ้าใครไม่เก่งหรือไม่มีใครเอาก็จะเป็นอีกแบบ แล้วถ้าใครอยากดูต่อคลิปเต็มอยู่ด้านล่าง กดไปดูได้เลย